สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะมาดู Super Cub สีใหม่นะครับปี 2022 นิดนึงนะครับเป็นสีแดงขาวนะครับ ตัวรถเป็นสีแดงนะครับตัดด้วยบังลมสีขาวนะครับ ก็ขาวถามว่าขาวเดิมไหมก็เหมือนขาว 2021 นะครับแต่ว่า สีแดงนะครับบอกเลยว่าสีนี้สวยมากนะครับ จะออกแดงแบบ แก้วๆเลยครับแดงสว่างๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินดูรอบคันเลยนะครับช่วยผมดูด้วยแล้วกันนะว่ามีความแตกต่าง อะไรจากเดิมไหมนะครับหรือว่าทาง Honda นะครับจัดอะไรมาให้แบบเด็ดๆหรือเปล่านะครับก็ช่วยมองนิดนึงนะครับเอาที่ผมเห็นแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ครบนะครับแต่ว่า ก็จะพูดให้ ทุกท่านเข้าใจแล้วกันนะครับว่ามันเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับจากที่ผมดูภายนอกนะครับรูปทรงดีไซน์นะครับยังใช้เป็นบล็อก 2021 อยู่นะครับ เปลี่ยนแค่สีนะครับ นี่ล้อหน้านะครับก็เป็นขอบล้อขอบ17นะครับ เป็นซี่ลวดนะครับขนาดยางเบอร์ล้อหน้าเป็น70 90ขอบ17นะครับเป็นยาง IRC นะครับ โช้คก็เป็นสีบอลนะครับระบบเบรกนะครับเบรกหน้าเป็นดัมเบรกนะครับ เบรกหลังก็เป็นดัมเบรกเหมือนกันนะครับ เพื่อจะให้แบบ คงความคลาสสิกอะเนาะแล้วก็เบรกถามว่ารุ่นใหม่นะผมบอกเลยว่า หนึบมากนะครับอยู่ดีมากนะครับสำหรับระบบเบรกนะครับไม่ต้องห่วงนะ มีหลายๆท่านบอกว่าระบบเบรกดัมเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ตัวนี้ผมรับประกันเลยว่าหนึบมากนะครับผมถามคนใช้จริงแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะ เรื่องระบบเบรกนะครับล้อหน้านะครับอยู่ดีมากนะครับ นี่บังโคลนหน้าก็เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะครับ เขาเรียกว่าแดงแก้วเนาะใช่ไหมครับเพื่อนๆช่วยดูหน่อย เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับรุ่นอื่นกันใครอยากดูสีแดงเทียบกับสีแดงไหนก็คอมเมนต์มานะครับจะจัดให้นะครับ ด้านบนนะครับครอบด้านหน้าก็จะเป็น สีแดงเหมือนกันนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีครอบแฮนด์นะครับตัวบนตัวล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแดงนะครับ ครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีชุบโครเมียมนะครับนี่ ระบบไฟก็เป็น LED นะครับบนล่างเลยทั้งไฟสูงและไฟต่ำนะครับ กระจกนะครับเป็น แบบทรงกลมนะครับเหมือนสกูปปี้ไอนะครับกระจกสกูปปี้ไอถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับสามารถใส่ใช้ด้วยกันได้นะครับไฟเลี้ยวก็เป็นแบบทรงกลมเหมือนเดิมนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวกระจก ถามว่าดูไกลๆก็หล่อนะ ก็มีหลายท่านรอเหมือนกันนะครับ สำหรับสีแดงนะครับ กระจกตัวสีแดงนะครับจะเป็นสีดำนะครับ ครอบกระจกด้านหลังนะครับเป็นสีดำแล้วก็จะมีบังลมด้านหน้านะครับสองข้างเป็นสีขาว แล้วก็ตัดด้วยดำแบบนี้ตัวนี้เป็นพลาสติกนุ่มนะครับสีดำตัวนี้ตรงกลางครับพลาสติกนุ่มนะครับ แล้วกุญแจก็เป็นล็อก2ชั้นนะครับมีลูกกุญแจมาให้2ดอกนะครับ สวิตช์สตาร์ทนะครับข้างขวาจะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ ข้างซ้ายจะเป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับแต่ไฟเลี้ยวนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ใช้ตัวเดิมนะครับ มีนาฬิกามี ปรับทิปนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ ไมล์ดิจิตอลแล้วนะครับ จะไม่มีสายไมล์แล้วนะครับตัวนี้เป็นสายระบบไฟฟ้านะครับแต่มีเข็มอนาล็อกอยู่นะ แต่เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ มาดูด้านหลังนะครับเบาะนะครับเป็นสองสีนะครับ เป็นเบาะตอนเดียวแบบยาวๆเลยนะครับ ข้างบนเป็นสีดำนะครับด้านข้างจะเป็นสีออกเทาๆนะครับคนเทาๆนะครับ จับหลังเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับโช้คหลังก็เป็นชุบโครเมียมแบบสวยๆเลยครับ นี่เดี๋ยวก็จะมีสติกเกอร์ครับว่า Super Cub ตัวนี้เป็นแบบเลี่ยมนะครับแต่ตัวแต่งอ่ะเป็นแบบนูนผมเคยเห็นอยู่นะครับ แล้วก็จะมีฝาครอบตรงนี้นะครับสองข้างนะครับมีเพื่อนๆหลายท่านถามว่าวิธีถอดยังไงเดี๋ยวผมเปิดถอดให้ดูนะครับ ฟังดูนะเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ มาดูด้านหลังกันร้อนท่อนะตัวนี้เป็นแบบ ชุบโครเมียมนะครับ เหมือนตัวเก่าเลยนะครับเหมือนกันเลย ด้านหลังนะครับจะเป็นไฟ ท้ายไฟเลี้ยวเป็นแบบตรงกลมนะครับ ถามว่าหลอด LED หรือยังยังนะครับยังใช้หลอดมีไส้เหมือนเดิมนะครับทั้งไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ นี่ดูบางคนตัวหลังนะครับยาวขึ้นไปอย่างนี้เลย สวิงอาร์นะครับเป็นสีเทานะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์การบำรุงรักษายางนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับอ่านนิดนึงนะครับแล้วก็โซ่นะครับบำรุงรักษาโซ่นะครับ มีระยะฟรีเท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับบอกหมดเลย ล้อหลังนะครับก็เป็นยาง IC เหมือนกันนะครับขนาดยางเบอร์ 80/90 ขอบ17นะครับ เป็นล้อซี่ลวดเหมือนกัน พักเท้าหลังก็เป็นงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็จะมียาง อีกตัวคนซ้อนนะสำหรับคนซ้อนนะครับเป็นยางนะครับ มาเดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะครับ คนที่ซื้อไปแล้วนะครับเปิดตัวนี้ไม่ได้นะวิธีเปิดนะครับ มันจะมี2แพ็คใช่ไหม เสียบกุญแจแบบนี้นะครับ แพ็คแรกแบบนี้นะครับให้ดึงออกนะครับ รุ่นใหม่ๆออกง่ายนะครับนี่ข้างในก็จะมีสมุดรับประกันนะครับ มีบล็อก มีหรือเปล่าน่าจะเป็นบล็อกหัวเทียนกับไขควงนะครับมีถุงแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดดูได้นะครับมีมาให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเวลา ประกอบกับคลื่นนะครับเราก็กดอย่างนี้เลย แล้วก็เวลาเปิดเบาะนะครับให้เราหมุนสุดนะครับหมุนสุดนะครับจะเป็นการเปิดเบาะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหม ใต้เบาะก็เหมือนเดิมครับ ไม่สามารถวางอะไรได้เหมือนเดิม นี่น้ำมันก็เติมแก๊ส91 95ได้เลยนะครับ หรือว่า E20 เดี๋ยวนี้ก็เติมได้แล้วนะครับ นี่เราก็จะมีคำว่าสกูป Super Cub นะครับพูดผิดนะครับโทษทีมีคำว่า Super Cub นะครับเขียนตรงนี้มาด้วยนะครับ จะทำมาทำไมก็ไม่รู้เนาะใต้เบาะ น่าจะทำเป็นจุดอื่นสวยกว่าไหมผมว่า แล้วก็มีเพื่อนถามว่า ตัว 2021 นะครับกับตัว 2019 2020 สามารถเอาเบาะ2ตอนมาใส่ด้วยกันได้ไหมได้นะนี่ครับย้ายตัวเนี้ยย้ายชุดเนี้ยครับมาใส่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับแล้วเอาสายนะครับสายตัวสั้นนะมาใส่นะครับแล้วก็ซื้อเบาะ2ตอนมาใส่ ง่ายๆครับเพราะว่าโฉมเดียวกันอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนแค่เบาะแค่นั้นเองนะครับวิธีเปิดก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเครื่องยนต์นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์บล็อกของ2021นะครับเป็นบล็อกเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยนะครับ ก็ลากมาตั้งแต่2021 22นะครับใช้เครื่องยนต์บล็อกตัวเดียวกันนะครับ สีเครื่องยนต์อะไรก็เหมือนกันนะครับ ระบบเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์วนนะครับมี4เกียร์นะครับ ก็ใคร ที่มาขับรถเกียร์นะเกียร์1กดนะครับเกียร์2กด3กด4กดนะครับ แล้วเวลาเราจอดรถสนิทนะครับเราสามารถกดเกียร์ว่างได้เลยนะครับเราไม่ต้องถอนกลับนะเราสามารถกดได้เลยต้องจอดสนิทก่อนนะครับแต่ถ้า ยังขับอยู่ไม่สามารถไปต่อได้นะครับต้องหยุดให้สนิทเท่านั้นนะครับถึงจะกดเกียร์ว่างได้นะครับ แล้วเครื่องยนต์พวกนี้นะครับเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศนะ ก็ลูกเล็กนะครับชักยาว ถามว่าก็เครื่องยนต์ใช้ตัวเดียวกับ เวฟ2021แต่นะมีเหตุผลคือแต่ ทำไมไม่ดังเหมือน2021นะครับตัวเวฟนะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมลองสตาร์ทดูนะ ตัวเวฟจะมีเสียงค่อนข้างจะดังกว่าตัวนี้นะสำหรับ2021นะครับแต่2022นะครับสบายใจได้ไม่ดังแล้วนะครับทาง Honda ทำการแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ รายละเอียดก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับใครเห็นจุดไหนต่างจากตัว2021บ้างนะครับช่วยคอมเมนต์ได้นะครับราคาตอนนี้นะครับณตอนเปิดตัวที่ผมถ่ายนะวันที่14 เดือน 1 65นะครับราคาตอนนี้อยู่ 49,000 บาทนะครับ ก็ใครสนใจก็รีบมาจัดเลยนะครับมีทั้งหมด4สีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวรอตัวจริงมาก่อนนะครับผมจะจอดเทียบให้ดูว่าสีไหนสวยสุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็อาจจะมีประโยชน์บ้าง <laughs> ไม่มีบ้างก็ขออภัยด้วยครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถามว่าสวยไหมมันก็สวยมากนะครับสีนี้สวยมากนะครับ ก็อยากดูสีแดงนี้ไปเทียบกับรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะได้ไปถ่ายคลิปให้ดูแล้วลืมไปนะครับสติกเกอร์ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ให้ด้วยนะครับ ไม่เหมือนตัวเก่านะครับสติกเกอร์ใหม่ด้วยนะครับ ก็สวยดีนะครับ โอเคนะใครชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับก็มาจัดได้เลยนะครับ Super Cub ก็สำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม